ในชีวิตของมนุษย์เรามักจะมีคำว่าวันหนึ่ง เป็นเพื่อนคู่ใจที่คอยกระซิบบอกว่า วันหนึ่งฉันจะทำสิ่งนี้ วันหนึ่งฉันจะสำเร็จ วันหนึ่งฉันจะมีความสุข แต่ลองถามใจตัวเองดูเถิดว่า แล้ววันหนึ่งที่เราเฝ้ารออยู่นั้น มันเคยมาถึงเราจริงหรือ หรือแท้จริงแล้วเราแค่ปล่อยให้มันลอยลับ หายไปกับสายลมแห่งกาลเวลา หากเรามองดูโลกใบนี้อย่างลึกซึ้ง จะเห็นได้ว่าทุกสรรพสิ่งล้วนมีการเปลี่ยนแปลง ไม่มีสิ่งใดคงทนถาวร พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้ว่า สังขารทั้งหลายไม่เที่ยง หมายความว่าสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดในโลกนี้ แม้กระทั่งลมหายใจของเรา มันก็เคลื่อนไหวเปลี่ยนไปทุกขณะ ไม่มีอะไรหยุดนิ่ง ไม่มีอะไรรับรองได้ว่าพรุ่งนี้เราจะยังมีโอกาสทำในสิ่งที่ใจปรารถนา ดังนั้นการรอคอยวันหนึ่ง อาจเป็นเพียงการหลอกตัวเอง เพราะบางทีวันนี้อาจจะเป็นวันเดียวที่เรามีก็เป็นได้ ทำไมเราจึงไม่ลองหันกลับมามองดูว่า ทำไมเราต้องรอ ทำไมเราไม่ทำให้วันนี้กลายเป็นวันหนึ่งที่เราใฝ่ฝันเสียเลย การทำเช่นนั้นไม่ใช่เรื่องยาก เพียงแต่เราต้องเรียนรู้ที่จะตั้งสติและทำปัจจุบันให้ดีที่สุด ตามคำสอนของพระพุทธศาสนา ท่านสอนว่าการทำปัจจุบันให้สมบูรณ์คือการทำให้อนาคตไม่ต้องเป็นภาระ เมื่อเรามีสติอยู่กับตัวเอง เราจะรู้ว่าอะไรสำคัญ อะไรควรทำและควรปล่อยวาง การมีสติจะช่วยให้เราไม่หลงทางในความฟุ้งซ่าน ไม่ผัดวันประกันพรุ่ง และไม่ละเลยโอกาสที่เรามีอยู่ในตอนนี้ และเมื่อเราลงมือทำสิ่งที่ควรทำในวันนี้ เราจะพบว่าความสุขและผลสำเร็จที่เราเฝ้ารอไม่จำเป็นต้องอยู่ไกลออกไปในอนาคต เพราะสิ่งเหล่านั้นสามารถเบ่งบานขึ้นมาภายในใจเราได้ตั้งแต่วินาทีที่เราตั้งใจทำด้วยความบริสุทธิ์ใจ หากเราปลูกเมล็ดพันธุ์แห่งความดี ความเพียรและความเมตตาในวันนี้ ผลของมันย่อมงอกงามในอนาคตโดยไม่ต้องสงสัย แต่หากเรายังคงเลื่อนลอย รอคอยให้วันหนึ่งมาถึง โดยไม่ลงมือทำอะไรเลย ก็เสมือนกับคนที่หว่านเมล็ดพืชลงไปในดิน แต่ไม่เคยรดน้ำหรือดูแล เมล็ดพืชนั้นย่อมไม่มีวันเติบโต ชีวิตก็เช่นกัน หากเราไม่เริ่มต้นลงมือทำในในนี้ ความฝันและความหวังของเราจะไม่มีวันเกิดขึ้นจริง ดังนั้น อย่าปล่อยให้ชีวิตเป็นเพียงภาพสะท้อนของคำว่า วันหนึ่งที่ไร้ความหมาย จงหันมาทำให้วันนี้เป็นวันนั้นที่เราปรารถนาเสียเถิด ให้ทุกวินาทีที่ผ่านไปเป็นโอกาสในการสร้างสรรค์ สิ่งที่ดีงาม ให้ทุกการกระทำของเราเป็นการสะสมบุญกุศล และให้ทุกย่างก้าวของเราเป็นการนำพาตนเองไปสู่ความสงบสุข เพราะเมื่อเราทำวันนี้ให้ดีที่สุด เราก็ไม่จำเป็นต้องรอให้วันหนึ่งมาถึงอีกต่อไป เพราะวันนั้นได้เริ่มต้นขึ้นแล้วในหัวใจของเรา